ขายที่ดินตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เนื้อที่ 12 ไร่ น้ำดีไฟพร้อม อยู่ริมน้ำ มีบ่อน้ำกลางนา ขายไร่ละ600,000 บาท